ในวิดีโอนี้นะคะเราจะมาดูการตั้งค่าหน่วยวัดนะคะ ที่ตัวหน้าจอโปรแกรมกันค่ะ ตัวหน่วยวัดของตัวโปรแกรมค่ะ จะมีเป็นตัว มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ตัวนิ้วค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะคะ ว่าเราจะเลือกเป็นตัวมิลลิเมตรหรือว่าตัวนิ้วค่ะ เมื่อเราเลือกแล้วนะคะ หน้าจอค่ะ ตรงนี้เขาก็จะแสดงหน่วยนะคะ ตามที่เราเลือกค่ะ ซึ่งตัวหน่วยวัดที่เราเลือกมานะคะ จะมีผลเฉพาะ ที่แสดงบนหน้าจอของเรานะคะ เช่นถ้าเราเลือกตัวลายปักขึ้นมานะคะ หน่วยที่เราตั้งไว้ค่ะ เป็นนิ้วค่ะ ตัวขนาดลายปักที่เขาแสดงผลตรงนี้ค่ะ เขาก็จะแสดงเป็นตัวนิ้วเหมือนกันค่ะ ซึ่งค่าหน่วยวัดที่เราเลือกนะคะ จะไม่ไปกระทบนะคะ ในส่วนของค่าหน่วยวัดของตัวโปรแกรมนะคะ เช่นตัวค่าความถี่ห่างของตัวฝีเข็มค่ะ ตัวฝีเข็มนะคะ จะมีค่าความถี่ห่างอยู่ที่มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งที่เราตั้งไว้ที่หน้าจอค่ะ จะแสดงผลเป็นตัวนิ้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะไม่กระทบต่อตัวฝีเข็มด้านในของตัวโปรแกรมของเรานะคะ สำหรับการใช้งานหน่วยวัด Cottage และ Quilting นะคะ จะอ้างอิงการตั้งค่าในตัว Windows โดยตรงเลยค่ะ วิธีการตั้งค่าทำดังนี้ค่ะ ไปที่ตัว Control Panel นะคะ แล้วก็เลือกตัว Legend ค่ะ แล้วก็เลือกตัวนี้นะคะขึ้นมาค่ะ อ่า เราก็จะมาเปลี่ยนตัวระบบตรงนี้นะคะ ว่าให้เป็นตัวมิลลิเมตรหรือว่าเป็นตัวนิ้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกครั้งที่เราเปิดเข้ามาใช้ในโหมดตัว Cottage หรือว่าตัว Quilting ค่ะ หน่วยค่าวัดที่แสดงบนตัวหน้าจอของเราค่ะ ก็จะเป็นตัวหน่วยตามที่เราเลือกค่ะ